สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นัดคุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่ วันนี้เราจะพามาชมบ้านเดี่ยวหรูหราขนาดพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวา อยู่ในโครงการของบุราสิริ วัชรพลค่ะ จากเครือแสนสิรินะคะ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว ขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ตารางวา มีด้วยกันถึง หก ห้องนอน หก ห้องน้ำ โซนห้องแม่บ้าน โซนซักล้างนะคะ พื้นที่จอดรถได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในบริเวณตัวบ้านกันนะคะ เริ่มต้นจากหน้าบ้าน สังเกตได้ว่าเรามีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ปลูกอยู่ในบ้าน ซึ่งต้นไม้นี้ขนาดหลักแสนเลยนะคะ สามารถจอดรถได้ สามถึงสี่ จอดรถเลยค่ะ ภายในตัวบ้าน และด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เป็นโซนซักล้าง โซนห้องแม่บ้าน ยังมีปั๊มขนาดใหญ่ให้นะคะ แท้งน้ำขนาดใหญ่ให้ติดตั้งให้พร้อมใช้งาน อันนี้เป็นห้องครัวสำหรับด้านหลังของตัวบ้านนะคะ เป็นครัวแบบเปิดค่ะ ด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ พื้นที่หน้าบ้านกว้างโอ่โถงมากๆเลยหรูหรามากๆเลยนะคะ อยู่ในโครงการของบุราสิริค่ะ บุราสิริ วัชรพลตั้งอยู่เขตอเงินสายไหมกรุงเทพมหานครนะคะ สามารถนัดเข้าชมบ้านหลังนี้ได้ค่ะ บริเวณรอบบ้านนะคะ ด้านข้างก็จะมีพื้นที่ให้ หน้าบ้านกว้างขวางโอ่งโถงถูกหลักฮวงจุ้ยทุกอย่างเลยนะคะ อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงมากๆเลย หลังนี้เจ้าของบ้านไม่เคยอยู่อาศัยนะคะ ซื้อไว้ยังไม่ได้อยู่พักอาศัยค่ะ ด้านหน้าก็จะมีที่เก็บรองเท้าให้นะคะ เป็นบล็อกให้อย่างสวยงามเป็นระเบียบค่ะ เป็นประตูบานกระจกรอบด้านเลยนะคะ ประตูไม้อย่างดีค่ะ หรูหรามากๆเลย ภายในของตัวบ้านนะคะ ประมาณนี้เลยคือจัดตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ บางส่วนเราให้ บางส่วนเราไม่ได้ให้นะคะอ่ะเริ่มต้นจากห้องครัวภายในโซนของตัวบ้าน คือหลังนี้คืออยู่ในโครงการที่ดีหรูหราไฮโซสุดๆเลยนะคะ การตกแต่งภายในตัวบ้านของเจ้าของบ้านทำไว้ให้เป็นอย่างดี ผ้าม่านแอร์เฟอร์นิเจอร์เราแถมให้ ยกเว้นของโชว์ โต๊ะทานข้าวชุดเก้าอี้ที่โยกออกได้ อันนี้เราไม่แถมให้นะคะ หรือว่ายังไงเดี๋ยวเราไว้คุยกับเจ้าของบ้านให้ ถ้าสนใจจริงๆ อ่ะมาเลยค่ะ มาต่อกันในห้องตรงนี้นะคะ เป็นห้องรับแขกห้องทานข้าว ห้องพักผ่อนดูหนังฟังเพลงตรงนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นโซนห้องครัวภายในตัวบ้านอีกหนึ่งห้องครัวนะคะ หลังนี้มีถึงสามห้องครัวเลยนะคะ ทั้งในตัวบ้านและครัวนอกบ้านค่ะ ภายในห้องครัวเราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ตกแต่งด้วยโทนสีครีม สวยหรูหราแบบผู้ดีนะคะ ปปูกระเบื้องให้เต็ม รีโนเวทแบบใหม่ให้ทั้งหมดเลย พร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมชั้นสองกันค่ะ บันไดแข็งแรงมากนะคะ ด้านข้างเราปูกระเบื้องให้หมดเลยนะคะ ชั้นสองห้องนอนห้องน้ำพร้อมเลยค่ะ โคมไฟน่าโคมไฟสวยหรูหรามากๆ ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ ของตัวด้านหน้าชั้นสองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นโซนห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ที่อยู่ด้านในของชั้นสองค่ะ ตรงนี้สามารถวางโซฟา ทีวี ตรงนี้นั่งพักผ่อนห้องทำงานได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นห้องน้ำของชั้นสองค่ะ ห้องน้ำโซนนี้กว้างขวางใหญ่โตมากๆเลยนะคะ โอ่งโถงหรูหรา ขนาดห้องน้ำยังสวยขนาดนี้เลยนะคะ และภายในนะคะเราตกแต่งตู้เสื้อผ้า built-in ให้หมดแล้วนะคะ ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in ให้ทั้งหมดเลยค่ะ แถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ built-in ให้เรียบร้อย ต่อไปค่ะ เป็นโซนห้องน้ำอีกนะคะ ห้องน้ำของชั้นสองค่ะ มีหลายห้องนะคะ มีทั้งห้องนอนและห้องน้ำค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ยังไม่เคยใช้งาน เจ้าของบ้านยังไม่เคยเข้าอยู่อาศัยค่ะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่บ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเรา built-in เราแถมให้ ต่อไปค่ะ ก็ยังอยู่ที่ชั้นสองนะคะ หลังนี้มีสองชั้นค่ะ ต่อไปเป็นโซนห้องนอนค่ะ เตียงโซฟา ผ้าม่านในห้องนี้เราแถมให้ทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ค่ะ และห้องน้ำในตัว ซึ่งเจ้าของบ้านยังไม่เคยใช้เลยนะคะ ทั้งเตียงนอนและเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ ตกแต่งไว้แต่ไม่เคยเข้าอยู่นะคะ หรูหรามากๆเลย ติดตั้งแอร์ให้พร้อมใช้งานทุกห้องนะคะ ต่อไปเป็นโซนห้องพระค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านตกแต่งโซนห้องพระไว้เป็นอย่างดี ถูกหลักทุกอย่างเลยนะคะ อยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงถูกหลักฮวงจุ้ยค่ะ ต่อไปห้องน้ำค่ะ แต่เราสามารถดัดแปลงห้องนี้เป็นห้องนอนพักห้องพักผ่อนได้เลยนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์ built-in ตู้เสื้อผ้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถทำเป็นห้องนอนได้ตามปกติเลยนะคะ แต่เจ้าของเดิมห้องนี้จะเป็นห้องพระค่ะ ชั้นล่างนะคะ สวยหรูหราโอ่งโถงเป็นที่พักผ่อนดูหนังฟังเพลงทานข้าวตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะพาไปชมห้องออกกำลังกายห้องซาวน่าของบ้านหลังนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะทำเป็นโซนออกกำลังกายไว้ให้ พร้อมห้องน้ำในตัวหรูหราโอ่งโถงมากๆเลย ว้าวมากๆเลยนะคะหลังนี้ ห้องออกกำลังกาย ต่อไปเป็นโซนซาวน่านะคะ ห้องซาวน่าห้องอบตัวห้องนี้ได้เลยค่ะ สนใจนะคะทักมาได้เลย ยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันค่ะ